สำหรับเช้านี้ มันทำให้แฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลกตื่นเต้นกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม มันทำให้หัวใจของแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปเรียกได้ว่าเต้นตุบๆๆๆอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสายข่าวชื่อดังอย่างลูอิส สตีลจากเดลิเมลรวมถึงทางฝั่งของเดวิด ออนสตรีนจาก The Atlantic นะครับ พร้อมหน้าพร้อมตากันออกมากระพือข่าวใหญ่เกี่ยวกับสถานการณ์การย้ายทีมของมาร์ค เกฮี ซึ่งแน่นอนนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลเข้าใกล้ที่จะได้ครอบครองลายเซ็นของมาร์ค เกฮีแบบเต็มแก่ แต่สุดท้ายแล้วนะครับเรา here we go กันในนาทีสุดท้ายเท่านั้นเองนะฮะท่านผู้ชม เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันแบบสุดๆ แล้วล่าสุดเนี่ยมันก็มีข่าวที่ลิเวอร์พูลที่ทำให้แฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลก ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสำหรับในประเด็นนี้กัน ย้อนกลับไปสำหรับตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ดูเหมือนว่ามาร์ค เกฮีกับลิเวอร์พูลของพวกเรา จะมีการตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะย้ายมาร่วมทัพสโมสรลิเวอร์พูล ด้วยราคาค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ และก็ได้มีการนัดตรวจร่างกายกันเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งการตรวจร่างกายของมาร์ค เกฮีกับลิเวอร์พูลก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ในช่วงเวลา สี่ทุ่มนะครับในวันนั้นก่อนที่ตลาดจะปิด ฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวชื่อดังในเรื่องของตลาดการซื้อขายนักเตะ เจ้าของวลี Here we go ก็ได้ออกมา Here we go มาร์ค เกฮี to ลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่ขั้นตอนเดียวก็คือสตีฟ แพริส ประธานสโมสรคริสตัลพาเลซจะต้องจรดปากกาเซ็นเซ็น ให้มาร์ค เกฮีย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูล แต่แล้วสิ่งที่ หลายคนไม่อยากจะเชื่อนะครับสตีฟ แพริส ตัดสินใจเปลี่ยน ไม่เซ็นนะครับท่านผู้ชมให้ทางฝั่งของมาร์ค เกฮีย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูล แน่นอนมันทำให้สโมสรของพวกเราแล้วก็แฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลก ต่างก็งงกันเป็นไก่ตาแตกนะครับท่านผู้ชมสำหรับการ here we go แน่นอนนะครับ จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยระยะเวลานะครับจากในช่วงตลาดซัมเมอร์มันก็ผ่านพ้นมา หลายเดือนนะฮะท่านผู้ชมจนจะเข้าสู่ในช่วงตลาดมุดในเดือนมกราคมนี้ และก็ร่ายยาวไปจนถึงตลาดซัมเมอร์ ซึ่งแน่นอนนะครับมาร์ค เกฮีเนี่ยเหลือสัญญาเข้าสู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วกับสโมสรต้นสังกัดเขาของเขาอย่างคริสตัลพาเลซ มันก็เป็นคำถามนะครับว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะยังเดินหน้าต่อหรือไม่ ในการที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ หลังจากที่มีการพลาดเป้าไปแบบหวุดหวิดในช่วงนาทีสุดท้าย และก็ยังมีคำถามต่ออีกนะครับว่า ทางฝั่งของมาร์คเกฮีเนี่ยเขาจะเปลี่ยนใจจากลิเวอร์พูลหรือไม่ ไปเลือกทางฝั่งของสโมสรอื่นหรือไม่ ซึ่งแน่นอนเจ้าตัวเนี่ยเนื้อหอมแบบสุดๆนะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็มีสโมสรยักษ์ใหญ่จากลาลีกาสเปนก็คือเรอัลมาดริด ที่มีความต้องการที่จะเซ็นนักเตะรายนี้ไปร่วมทัพเช่นเดียวกัน กับคำถามที่โค้ชทวนโปรยไว้เมื่อสักครู่นี้ ว่าลิเวอร์พูลจะยังเลือกมาร์คเกฮีอยู่หรือไม่ หรือจะเบนเข็มไปเลือกนักเตะคนอื่นนะครับ และคำถามที่สองที่โค้ชทวนบอกว่ามาร์คเกฮี จะยังเลือกลิเวอร์พูลอยู่หรือไม่ หรือว่าจะเบนเข็มไปเลือกทีมอื่น ซึ่งแน่นอนณตอนนี้เจ้าตัวก็เนื้อหอมมากๆนะครับ ข่าวล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งลาลีกาสเปน ก็ มีความสนใจนะครับที่จะเซ็นมาร์คเกฮีด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเมื่อล่าสุดนะครับสายข่าวชื่อดังอย่างลูอิส สตีลจาก Daily Mail ก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจมากๆที่ทำให้แฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปเนี่ยตื่นเต้นกันมากๆลิเวอร์พูลบรรจุ list รายชื่อนักเตะรายนี้ก็คือมาร์คเกฮีนี่แหละท่านผู้ชม อยู่ใน list นักเตะต้นๆนะเน้นเลยนะครับท่านผู้ชมว่าเป็น list นักเตะเบอร์ต้นๆที่จะเซ็นสัญญามาร่วมทัพ ในช่วงไม่ตลาดมกราคมนี้ หรือไม่ก็ตลาดซัมเมอร์เมื่อมาร์คเกฮีนะครับหมดสัญญากับสโมสรต้นสังกัดอย่างคริสตัลพาเลซซึ่งณตอนนี้นะครับ เป็นการภายในของสโมสรของพวกเราเนี่ย ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวในเรื่องของการย้ายทีมการซื้อขายของสโมสรของพวกเราเนี่ยก็ได้มีการถกเถียงกันนะครับในวงกว้างมากๆว่าจะเซ็นมกราหรือจะเป็นเซ็นซัมเมอร์นะฮะยังไม่มีข้อสรุปตรงนี้ ซึ่งลูอิส สติลนะครับก็ได้อัปเดต สิ่งที่มันน่าสนใจมาให้พวกเราได้รับชมกันครับคราวนี้เรามาดูทางฝั่งของเดวิดออนสตีนสายข่าวที่เป็น tier ต้นๆจาก The Atlantic นะครับ เขาออกมาตีข่าวน่าสนใจมากๆนะครับบอกว่ามาร์คเกฮีเนี่ย เป็นคนส่งข้อความไปบอกบอร์ดบริหารของทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับ ทีมที่ให้ความสนใจในตัวเขาเนี่ย ซึ่ง เดวิดออสตีนบอกว่า ทางฝั่งของมาร์คเกฮีบอกว่าเขาได้ให้คำมั่นสัญญาแบบปากเปล่าไว้กับทีมอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า จะย้ายไปร่วมทัพนะฮะ ซึ่งเดวิดออนสตีนก็ไม่ได้บอกว่าเป็นลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราขมวดเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนถึงณวินาทีนี้ไอ้ทีมที่ว่าทีมอื่นที่มาร์คเกฮีรับปาก คงจะไม่ใช่แมนซิแมนยูอาร์เซนอล เพราะว่าทีมพวกนั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องในการที่จะเซ็นสัญญากับเจ้าตัวนะฮะท่านผู้ชมไอ้ทีมที่พูดถึงเนี่ย ก็คงจะหมายถึงลิเวอร์พูลนั่นแหละโอ้โหท่านผู้ชมครับนะมันทำให้ ผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลกก็คงจะมีความหวังแบบสุดๆนะครับตื่นเต้นแบบสุดๆเมื่อได้ฟังข่าวนี้ออกมาจากปากของเดวิดออสตินนั่นเอง คราวนี้เรามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในประเด็นที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนเราก็ได้รับคำตอบจากการรายงานข่าวของสายข่าวชื่อดังแล้วว่าลิเวอร์พูลเอาแน่และมาร์คเกฮีก็ไม่ได้เปลี่ยนใจจากลิเวอร์พูล คราวนี้เราจะมาวิเคราะห์ว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญาในช่วงตลาดไหน แน่นอนนะครับ ในช่วงตลาดมกราคมนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะฮะท่านผู้ชม ตรงจุดนี้น่าสนใจมากๆว่า สถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปหรือไม่ ถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลไม่กระโดดเข้าไปในช่วงตลาดนี้ เพราะว่าอย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้วว่าก็มีทีมหลายทีมนะครับให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญาไปร่วมทัพโดยเฉพาะ ทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะฮะท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมานะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามาดริดเอาจริงเนี่ยกระโดดเข้ามาแย่งจริงๆเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปหรือไม่นะครับตรงจุดนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่หนึ่งที่น่าสนใจว่า ลิเวอร์พูลถ้าเกิดรอไปช่วงตลาดซัมเมอร์ นะฮะในช่วงตลาดมกราคมเนี่ยจะโดนปาดหน้าหรือเปล่านะครับอันนี้ประเด็นแรก ส่วนประเด็นที่สองซึ่งเป็นประเด็นใหญ่นะครับผมมองว่าสถานการณ์ของกองหลังของลิเวอร์พูลของพวกเรา ไม่สู้ดีเอาซะเลยนะครับ ดังจะเห็นได้จากในช่วงที่ผ่านมาที่ลิเวอร์พูลแพ้ติดต่อกันนะครับ อ่ะหกจากเจ็ดเกมเนี่ยเราแพ้รวดเลยนะฮะท่านผู้ชม และก็ที่น่าเจ็บใจมากๆเราแพ้ให้กับทางฝั่งของคริสตัลพาเลซต้นสังกัดของ อ่ามาร์คเกฮีด้วยนะครับท่านผู้ชม นะมันย่ำแย่มากๆเกมรับของพวกเราเรียกได้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ย ลุกขึ้นมาแบบง่ายๆนะครับจบด้วยการยิงประตูเราก็เสียประตูหงายท้องจนนำมาสู่ในเรื่องของความพ่ายแพ้ นะฮะแน่นอนปัญหาในเรื่องของกองหลัง เรามีกองหลังอยู่ในมือเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่แค่แค่สี่คนนะครับท่านผู้ชมไม่รวมดาวรุ่งนะนะฮะ ก็คือตัวหลักก็คือฟานไดค์โคนาเต้และก็โจโกเมสนะครับท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนแหละ ฟานไดค์ของพวกเราเนี่ยก็ เรียกได้ว่าอายุเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมโคนาเต้เนี่ยก็ฟอร์มผีเข้าผีออกในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เสี่ยงต่อในเรื่องของการบาดเจ็บส่วนโจโกเมสเนี่ยบางทีก็เป็นกำแพงหินแต่บางทีก็เป็นประตูน้ำ นะฮะ จะหวังนะฮะพึ่งในตัวของโจโกเมสเนี่ยผมก็มองว่า มันพึ่งไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะเจ้าตัวก็ไม่ได้ค่อยได้รับโอกาสด้วยในการลงเล่นนะฮะตรงจุดนี้สถานการณ์มันเสี่ยงมากนะครับท่านผู้ชม และก็แน่นอนลิเวอร์พูลมีเกมลงเล่นแบบถี่ยิบนะครับ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยสองเกม แล้วการที่จะใช้นักเตะเพียงแค่สามคนเนี่ย ผมมองว่ามันจะหนักหนาสาหัสจนเกินไปนะครับ ซึ่ง ผมมองว่าลิเวอร์พูลก็คงจะต้องคิดนะครับทบทวน ว่าถ้าเกิดว่าจะรอไปจนถึงเดือนเมษาเนี่ย ถ้าเกิดว่ากองหลังของพวกเราคนใดคนหนึ่ง ฟานไดค์โคนาเต้นะครับได้รับอาการบาดเจ็บเนี่ยมันส่งผลเสียหายมากๆต่อฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลต่อจากนี้ไปนะครับเพราะว่าแต่ละเกมนะฮะ ลิเวอร์พูลของพวกเราจะต้องเก็บสามแต้มให้ได้จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพราะเราแพ้มาเยอะแล้วนะฮะท่านผู้ชมถ้าแพ้อีกเนี่ยเราหลุดวงโคจรจากการป้องกันแชมป์แน่ๆนะฮะ คราวนี้ ผมมองว่าตลาดในช่วงมกราเนี่ยเราจะต้องเสียเงินในการยอมจ่ายค่าตัวของมาร์คเกฮีนะครับแต่ลิเวอร์พูลจะได้เปรียบนะท่านผู้ชมได้เปรียบในเรื่องของมาร์คเกฮีเนี่ยเข้าสู่สัญญาในช่วงหกเดือนสุดท้ายแล้วนะครับทางฝั่งของคริสตัลพาเลซก็คงจะ เรียกว่า มีแต้มต่อในเรื่องของการ ที่จะเรียกค่าตัวของเขาน่ะน้อยนะฮะท่านผู้ชมและก็เจ้าตัวเนี่ยก็ยืนยันชัดเจนว่าจะย้ายมาร่วมทัพสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็คือ ถ้าไม่ปล่อยเนี่ยนะฮะจะยืนยันเอาค่าตัวสามสิบห้าล้านปอนด์เนี่ยผมมองว่ามันก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับนะถ้ารอแบบปล่อยไปในช่วงซัมเมอร์เนี้ยคริสตัลพาเลซจะไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวนะครับได้น้อยได้มาก ก็ต้องเอานะท่านผู้ชมนะจะเอาเยอะเนี่ยผมมองว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับ หลังอ่า หลังจากที่เราตกลงค่าตัวเขาได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์สามสิบห้าล้านปอนด์เนี่ยผมมองว่าเราจะได้ถูกลงอีกนะฮะอาจจะครึ่งต่อครึ่งด้วยซ้ำไปในช่วงตลาดมกราคมนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูล นะฮะเซ็นเนี่ยผมมองว่ามันมีประโยชน์ต่อสโมสรลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่ารอเซ็นในช่วงซัมเมอร์เนี่ย คู่แข่งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเยอะมากขึ้นอีกเข้าไปด้วย นะครับ ถ้าปล่อยไปในช่วงนั้นผมมองว่า ถ้าเกิดว่าก่อนอ่าลิเวอร์พูลของพวกเราในช่วงในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมกองหลังของพวกเรามีใครนะฮะได้รับอาการบาดเจ็บหรือฟอร์มของพวกเราเนี่ยต่างก็ drop ลงนะฮะฟานไดก็ drop โคนาเต้ก็ drop เนี่ย มันจะไม่มีใครมาช่วยในการกอบกู้สถานการณ์นะครับอย่างน้อยเรามีมาร์คเกฮีมากุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็ยังได้ใช้มาร์คเกฮีซึ่งฤดูกาลนี้เขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างอย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับเอามาช่วยตรงจุดนี้มันจะทำให้สถานการณ์ของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรา ไม่ ไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะ สำหรับในตัวผมผมวิเคราะห์ว่าลิเวอร์พูลจะเอาในช่วงมกราคมนี้ไม่รอแน่ๆไปถึงซัมเมอร์นะครับ เพราะว่าอย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้วด้วยนักเตะของพวกเราที่มีอยู่อย่างเจ้าหนูเรโอนี่เนี่ยก็เจ็บยาวพักทั้งฤดูกาลเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ มันรอไม่ไหวแล้วกับสถานการณ์ของกองหลังที่มันเกิดขึ้นและก็ในช่วงของการแข่งขันที่มันเข้มข้นมากๆนะครับลิเวอร์พูลก็มีลุ้นทั้งแชมป์ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรเงี้ยนะฟุตบอล เอฟ เอ คัพด้วยถึงแม้ว่าเราจะตกรอบคาราบาวคัพไปแล้ว มันยังมีความหวังอีกหลายรายการมากๆนะครับระยะทางยังอีกยาวไกล ผมมองว่าลิเวอร์พูลเงินไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนลิเวอร์พูลมีพร้อมจ่ายอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็คงจะรอไม่ไหวแน่ๆนะครับผมคิดว่า ลิเวอร์พูลจะเซ็นมาร์คเกฮีในช่วงตลาดมกราคมนี้เลยและท่านผู้ชมที่รับชมทางบ้านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ แลกเปลี่ยนกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลกันได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆที่รับชมกันจนจบคลิปเราเจอกันใน อี พี ต่อไปกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลสวัสดีครับ